สวัสดีครับกลับมาพบกับ naitonmai แกดเจ็ตนะครับวันนี้ผมจะมาแกะกล่องรีวิวนะครับตัวเคส Razer ตัวนี้นะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max นะครับเอ๊ะก็มีคำถามว่าทำไมเพิ่งมาซื้อตอนนี้ iPhone 13 แล้วเนาะ ก็ประเด็นคือจริงๆผมมารอ iPhone 13 แล้วก็คิดว่าจะซื้อเปลี่ยนโทรศัพท์แต่ ดูแล้วนะครับก็ยัง ไม่น่าเปลี่ยนจาก 11 เป็น 13 ก็ยังไม่น่าเปลี่ยนเท่าไหร่ก็เลยตัดสินใจซื้อเคสตัวนี้มาแล้วก็เป็นเคสตัวสุดท้ายของที่เขามีอยู่แล้วด้วยนะครับก็ลดราคามาด้วยนะครับก็เลยสอยมานะครับเพราะว่าเคสเดิมผมเนี่ยเป็นเคสใสนะครับเป็นเคสใสซื้อมาพร้อมกับเครื่องเลยวันแรกที่ซื้อ iPhone ตัวนี้มาเลยนะครับก็ใช้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็พันกว่าบาทนะครับเคสใสของ iPhone เลยซื้อที่ช็อปเลยครับแล้วก็เพิ่งมาเปลี่ยนณวันนี้นั่นเองที่ iPhone 13 ออกแล้วก็ตัดสินใจว่าจะไม่ซื้อ iPhone 13 ก็เลยสอยเป็นตัวนี้มาแล้วก็ได้มีพี่ที่ออฟฟิศเนี่ยเขาซื้อมาแต่ว่าเป็นรุ่นอื่นนะครับแต่ว่าเนื้อวัสดุเดียวกันแล้วจับสัมผัสแล้วโอ๊ยโอเคชอบเดี๋ยวเราไปแกะดูกันครับโอเคเรามาดูนะครับตัวเคสกันกระแทกของ Razer นะครับชื่อเป็นรุ่นของ Arctech Pro นะครับ ว่า มีอะไรภายในกล่องบ้างนะครับก็บอกว่ามีนี่ดูจากสัญลักษณ์นะครับก็คือ กันน้ำกัน แสงแดด UV นั่นเองนะครับ ป้องกัน น้ำหิมะ นะครับแสงแดดกับ เครื่อง iPhone ของคุณนั่นเองแล้วต้องดูข้างหลังครับก็จะมี3ชั้นด้วยกันนะครับมี layer 3 layer นั่นเองนะครับมีคือเป็นการ hard case นั่นเองคือป้องกันการตกนะครับ ป้องกันการตกนะครับ การ drop พื้นนะครับกันน้ำกันฝุ่นนะครับ มีสามารถผ่าน wireless charger ได้นะครับใส่เคสตัวนี้ก็ใช้ wireless charger ได้นะครับNetwork โอเค อะไรเนี่ย พอยเสเราสามารถเสียบ สายอะไรเงี้ยที่ตูดได้โดยไม่ติดขัดนะครับไม่ออกแบบมา ประมาณนั้นเคลมอย่างนั้นนะครับที่เขาเขียนไว้ในกล่องนะครับกล่องก็ นี่สีเขียวทำไมผมถึงชอบของ Razer นะครับอ๋อนี่มีแบบเป็นพับได้ครับนี่ข้างในเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องตัดสติกเกอร์กันนะครับ ตัดเลย ปั๊บเข้าให้ โอเค อ่ะ เราสไลด์มาปั๊บนี่ครับเคส อ่ะ ในกล่องนะครับ ปึ๊บก็จะเป็นเคสเลยนะครับ แล้วก็แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยนะครับอ่ะมีอะไรไหมในกล่อง ไม่มีแล้วนะครับ ก็คือเคสคือเคสเลยครับ ไม่มี สติกเกอร์แถมอะไรไม่มีนะครับ เป็นเคสนะครับอ่ะสัมผัสแรกเลยนะครับโอ้มันเป็นยางที่ละมุนมือมากครับมันเนียนมากนะครับ แล้วก็เป็นสีดำตัดเขียวเป็นสัญลักษณ์ของ Razer นั่นเองนะครับ นี่เขียนไว้ว่า from game by game นะครับ from game by game ตรงนี้ก็เป็นพัสดุที่กันรอยครับ เป็นเหมือนเป็นผ้าที่แบบเป็นผ้าสักหลาดนะครับ ลอง นะปุ่ม มีให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยนะครับ แกะของเก่าไปเลยนะครับ แกะของเก่าทิ้งออกไป นี่แกะสดๆเลยครับ ได้มาวันนี้แล้วก็นี่ของเก่าผมเป็นแบบนี้นะครับ สีชาตอนนั้น มีสีชานะครับอ่ะ เราก็มาใส่กันดูนะครับ รับเขาให้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เรียบร้อย เราดูสัมผัสกันนะครับ สัมผัสดูปุ่มเปิดเปิดโอเค ปิดเปิดใช้งานได้ อ่ะลองดูว่าเสียบ Lightning ได้ไหมอย่างที่เขาเคลมปุ๊บโอเค พอดีไม่ติดนะครับ นี่ไม่ติดเลย นี่ ให้ดูนี่ สามารถเสียบได้ เห็นไหมครับ เสียบได้ มีความใหญ่พอนะครับ ที่จะติดอุปกรณ์ได้ ปุ่มลองกดดูกดได้ปกติ เพิ่มลดเสียงได้นะครับ โอเค เพิ่มลดเสียงได้ปกติ ปุ่มกดถ่ายรูปได้ไหม โอเคถ่ายรูปได้โอเคใช้ได้ครับ แล้วก็ ผิวสัมผัสค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว Razer เคสตัวนี้นะครับ นี่ดูเป็นไงครับพอสะท้อนกับแสง นี่ข้างในเป็นสีเขียวข้างนอกสีดำอ๋อ นะครับ ก็ รีวิวจะเพียงเท่านี้ครับกับเคส Razer iPhone 11 Pro ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ